โอ้ยเฮ้ยมันก็ยังไปข้างหน้าเว้ย เฮ้ย27 โอ้ โหไบซัน โอ้ไบซัน แกเป็นตัวอะไรเนี่ยทำไมแกสามารถทำได้ขนาดนี้ อย่าหาว่าไม่ไปนะเนี่ย ไปเว้ยดูดิ ไปจริงโอ้โห เอาเซเอาเซ เอาเซเอากับเขาเซ ก็ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ติดแชนแนลเราก็ Terratech สร้างทำไมตอนที่ 8 นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กันกับขบวนรถไฟ ตอนนี้คุณก็อยู่กับขบวนรถไฟ เดี๋ยวดูซิว่าสมมุติถ้าเป็นยามาโต้ลากล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยถอยนะทำเป็นเล่นดูถอยนะ ลากกลับได้ <laughs> เนี่ยความเร็ว4ครับ ถึงจะไม่ได้เรียกว่าเร็วเท่าไหร่ก็เหอะแต่ก็คือกำลังลากกลับอยู่นะตอนเนี้ย เฮ้ยแกพละกำลังมากขนาดนั้นเลยเนี่ย โอ้โหแต่ยังไงก็ตามครับ ในขณะเดียวกันที่ไบซันทำได้มากถึง20กว่านะ เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของเราเลยนะเจ้าไบซันเนี่ยแต่ว่าต้องบอกว่าในอนาคตอาจจะต้อง เพิ่ม สมรรถนะมันละมั้งถ้าเกิดจะให้มันลากอะไรที่เยอะยิ่งกว่านี้นะอะไรอันนี้ก็แบบเกินไปเอาไอ้2ตัวนี้มาต่อเนี่ยเกินไปเฮ้ยเจ้ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเข้าเรื่องกันดีกว่า ก็ EP ที่แล้วนะครับคุณผู้ชม EP ที่แล้วเราก็ได้ทำการสร้างเจ้านี้ขึ้นมาเนาะก็คือไอ้เจ้าหนวกหูนะมันคือหนวกหูฟังหนวกหูไหม ใช้ได้นะใช้ได้ <laughs> หนวกหู มาร์กหนึ่งนะครับก็สร้างมาเพื่อวิ่งทางตรงให้เร็วเร็วจัดๆไปเลยแต่ก็ เอาจริงแล้วก็เป็นรถที่สามารถเลี้ยวได้ดีเหมือนกันนะดูดิ แต่หนวกหูจริง <laughs> ชื่อสมชื่อหนวกหูจริงครับก็คราวนี้เนี่ยมันก็ทำความเร็วได้ประมาณนึงนะ วิ่งปกติอยู่ที่100กว่า170กดไอพ่นอยู่ที่220กว่าถือว่า สูงแล้วเพราะว่าแพทปัจจุบันเนี่ยความเร็วไม่สามารถทำได้มากกว่า300เท่าไหร่นะ340 350นี่แหละนะ ทำได้มากสุดประมาณนั้นซึ่งทำแล้วไม่ได้ถือว่าใช้งานได้เท่าไหร่ด้วย ถามว่าทำไมถึงรู้ก็ไปหาข้อมูลมาจากผู้ฝรั่งแล้วนะแล้วก็ นี่เลย <laughs> อะไรวะเนี่ย ชื่อของเจ้านี่คืออะไรวะ ใช่ครับมันคืออะไรวะอะไรเนี่ยสิอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรนะแต่สร้างมาเพื่อทดสอบความเร็วสูงสุดที่จะทำได้นะซึ่งผลปรากฏได้เท่านี้ครับดูให้ดีนะมันจะโผล่มาแวบเดียว เห็นไหม <laughs> ประมาณ330เนี่ยนี่คือความเร็วสูงสุดในเกมนี้ที่ทำได้ตอนนี้ครับซึ่งผมเคยไปดูของฝรั่งคนหนึ่งเขาทำได้500กว่าแต่นั้นคือเขาต้องเป็นทางเรียบแล้วเขาก็ทำไว้เมื่อประมาณ5ปีที่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้คิดว่าคงถูกปรับแล้วแหละน่าจะเป็นบั๊กมากกว่าอะไรแบบนั้นนะ อันนี้คือมันถูกนี่สมมติว่ากดค้างนะ300กว่า มีความเอียงนิดนึงครับเดี๋ยวเราใส่ สปอยเลอร์ให้กดหน้ามันลงแล้วกันสปอยเลอร์กดอ้าว ไม่ใช่นี้สิ เดี๋ยวทำการใส่สปอยเลอร์กดหน้าลงไปครับแล้วข้างบนก็ใส่ rudder ไม่ใช่ rudder สิ tail wing นะ tail wing ไว้ด้านข้างปึ๊บ ปึ๊บเพื่อควบคุมไม่ให้มันเอียง หมุนนิดนึงเดี๋ยวบินกลับไปหายามาโต้เรียกว่าบินไหมเนี่ย3 2 1ไป ก็ยังเบี้ยวอยู่ดี <laughs> โอเค3 2 1เอ้ย300กว่าโอ้เอาเซ <laughs> แต่จริงครับใครมันจะบ้าทำแบบนี้ว่าสวยก็ไม่สวยเร็วอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้เรื่องเลยนะ ไม่ได้เรื่องเลย ก็สำหรับ EP นี้เนี่ยเราเรียกได้ว่าเราไม่มาทำอะไรแบบนี้หรอก นะครับเจ้านี่ก็ผมว่าไอเนี่ยมันก็ดูดีนะ มันก็ดูดีในระดับหนึ่งเว้ยเราสามารถที่จะเอามันไปทำให้มันสวยได้แล้วก็เร็วได้ด้วยในเวลาเดียวกันแต่ว่าคงไม่เร็วมากหรอกแต่ให้มันสวยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมอยากเห็นมากกว่านะ จริงเพราะฉะนั้นใน EP นี้เนี่ยจะไม่เกี่ยวกับรถครับแต่ว่าจะเกี่ยวกับเจ้านี่แทน แน่ เครื่องบินลำล่าสุดที่เราสร้างขึ้นมาในซีรีส์หลักนั่นเองนะก็คือไอ้เจ้า bomber ลำนี้นะครับ bomber ลำนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาโดยเพื่อใช้ภารกิจนะครับใช้ในภารกิจ สุดท้ายของซีรีส์หลักซึ่งมันก็ยังไม่สมบูรณ์มากนัก มันยังไม่สมบูรณ์มากนักมันยังมีความ เอียงลำบากยังมีความเห็นไหมมันจะแปลกๆเงงงงะ ยังแปลกๆอยู่ มันยังไม่สมบูรณ์นั่นเองเพราะฉะนั้นใน EP นี้เนี่ยเราจะมาทำให้มันสมบูรณ์กันมันจะไม่เกี่ยวกับรถนะครับ EP นี้ ไอ้รถหกหูเนี่ยไอ้รถหกหูเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังนะ คราวนี้เนี่ยเราจะมาดูกันในเรื่องของอานุภาพของไอ้เจ้านี่ด้วยนะตอนนี้รู้สึกว่าหน้าโดนกดเยอะนะครับเพราะว่า ข้างหน้าหนักเลยนะ ยามาโต้เป็นศัตรูเราแล้วในตอนนี้เราจะทำการทิ้งระเบิดใส่เขาคุณผู้ชมคิดว่าอานุภาพของระเบิดที่ติดอยู่บนนี้มันจะขนาดไหนกันเชียวฮือ เอาละ ไป บุ้ม มีการพยายามจะยิงตอบโต้มาจากยามาโต้ครับ โอเค เรามองเห็นครับตอนนี้ยามาโต้กำลังปะทุครับ <laughs> ปะทุอยู่กำลังปะทุ โอเคทิ้งระเบิด กระจายไปที่หอบังคับการ เกิดการเสียการควบคุม ตอนนี้ยามาโต้ไม่สามารถตอบโต้อะไรเครื่องบินทิ้งระเบิดได้เลยแต่นี่ เหมือนกับในประวัติศาสตร์โดนลุมถึง โอเค เป็นไง ยามาโต้บอกอะไรก็กู เอากูมาเล่นตลอดแบบพังๆเนี่ย เฮ้ยแกมันเป็นอะไรที่ น่าเอามาถล่มทิ้งยังไงล่ะ <laughs> แหลกแหลกแหลกเฮ้ยแต่มันถึกอยู่นะ แต่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วแหละว่าเขาถึกมากนะ เอาละ น่าจะเซตสุดท้ายแล้วหรือเปล่า โอ้ย โอ้ยก็ยังไม่จมว่ะ ยังไม่จมว่ะ มา ไปก่อนเลยหนึ่ง ไปก่อนเลยสอง ถึงกับโยกถึงกับโยกโอเคน่าจะรอบสุดท้ายละ รอบสุดท้ายครับ เป็นไงจมไปครับเหลือแต่เศษซากนะครับอยู่ตรงนั้น โอเคก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับการโจมตีของเจ้านี่เนี่ยถือว่ายังไม่สามารถบึ้มใครในชุดเดียวได้แต่ก็อย่างว่าแหละเขาเหมือนกับเอาไปบึ้มใส่ เรือที่มีขนาดใหญ่ขนาดนั้นมันก็ยากแหละที่จะพังในนัดเดียวนะโอเคคราวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าประเด็นหลักของใน EP นี้คือการทำให้เจ้านี่มันเท่ขึ้นมันสวยขึ้นนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อโครงสร้างเพิ่มแล้วก็เพิ่มในส่วนของ Engine อ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่า เอาละก่อนอื่นนะต้องมาวิเคราะห์กันก่อนว่าลำนี้มีปัญหาอะไรอย่างแรกเลยก็คือด้านหน้าหนักใช่ด้านหน้าหนักเวลาบินแล้วมันจะงงลงตลอดเพราะว่า ดูจากตำแหน่งของระเบิดตอนนี้คือมีอยู่ข้างหน้าค่อนข้างที่จะมากนะครับตรงส่วนนี้มากกว่าแล้วแรงยกจากปีกของเขาเนี่ยด้วยที่ปีกเขาด้านหน้ามันมีน้อยเนี่ยมันก็เลยทำให้มันโน้มลงไปข้างหน้าเยอะอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ อะไรอีก ในกรณีนี้เราใช้การต้านแรงโน้มถ่วงในการช่วยได้ไหมถึงแม้ว่ามันจะไม่ทำให้มันไร้น้ำหนักเราเพิ่มความเร็วก็เถอะแต่มันอาจจะทำให้การโน้มลงเนี่ยมันไม่มีหรือเปล่า อันนี้ก็แค่คิดนะ <laughs> นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าลำนี้มันมีไอ้นี่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ในส่วนของ เรียกว่าอะไรนะ มีส่วนของ เดี๋ยวแป๊บนึงปึ๊บติดปึ๊บ ชาร์จแบต ไม่ช่วย <laughs> ไม่ช่วย ไม่ช่วยว่ะโอเค ใจเย็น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 ขออนุญาตนะครับนะขออนุญาตเปลี่ยนเป็นไอ้เจ้านี่จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเครื่องบินเพราะว่า <laughs> เราจะเอาแบตออกนะ อ่ะถ้าอย่างนั้น คิดซะว่าข้อสันนิษฐานเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นก็แล้วกันแล้วค่อยแก้ไขมันโอเคตามนั้นนะ ก็ก่อนอื่นเลยก็จะต้องถอดด้านหลังออกนะครับถอดด้านหลังออกเลยนะ แกนด้านหลังนี้เราจะขยายมันใหญ่ออกไปอีกนะครับออกไปด้านข้างอีกแล้วก็ออกไปด้านหลังอีกมันจะใหญ่เบิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็เราจะทำสุมเครื่องยนต์สุมเครื่องยนต์ <laughs> อะไรคือสุมเครื่องยนต์วะสุมเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้เป็นกองกองอยู่ตรงนี้1แผงแล้วก็ตรงนี้1แผง ตรงกลางจะปล่อยว่างนะครับแล้วก็ จะใส่ไอพ่นเข้าไปแล้วก็กลุ่มก้อนไอ้เจ้าเนี่ยไอ้เจ้า ion drive เข้าไปนะครับนะส่วนระเบิดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยคิดกันนะว่าจะใส่เพิ่มหรืออะไรยังไง ผมมีความคิดว่าเราอาจจะใส่บางอย่างที่เป็น ไม่แล้วกันเดี๋ยววุ่นวาย <laughs> เดี๋ยววุ่นวายเดี๋ยววุ่นวายไม่เอาไม่เอาโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราถอดไอ้พวกนี้ออกให้หมดก่อนดีไหมหรือยังไงดี เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย อ่ะ ตรงนี้ด้วยมั้ง ตรงนี้มาเนี่ยมันจะต้องมีส่วนที่เป็นสุมครับสุม สุมเครื่องยนต์นะอันนี้ก็ถอดออกไปก่อน ถอดออกไปก่อนเลยอ่ะแกะออกประมาณนี้คิดว่าน่าจะได้แล้ว ข้างบนนี้ก็จะถูกต่อออกมาทำเป็นแผง โอเคตามนั้นมันน่าจะกินเวลาเยอะมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ทำแลบเยอะนะโอเค อ๋อเป็นไง ไปไปมาๆกำลังบอกว่าจะมีสุ่มเครื่องยนต์อยู่ตรงเนี้ยไปไปมาๆก็คือกลายเป็นว่าเอ้ยเอาไว้ตรงนี้มันก็น่าจะดูดีกว่าปะวะ <laughs> พอใส่ดูแล้วก็เฮ้ยมันดูดีกว่าจริงว่ะแล้วก็เอาหัวใจย้ายจากข้างหน้ามาไว้ตรงกลางนะครับเพื่อเป็นการป้องกันตรงนี้ไปในตัวแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ barrier ไว้ข้างในนี้นะครับแล้วก็ตัวฮิลด้วยนะเพราะว่านี้มันจะกลายเป็นเครื่องบินโคตรใหญ่เลยนะเนี่ย จากขนาดนะครับนะ แล้วก็ด้านในตรงนี้เริ่มนึงเสร็จสีก่อนเพื่อความสวยงามปึ๊บ ปั๊บเอาปึ๊บ ปุ๊บปิ๊บปุ๊บ โอเค แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแผนหางแบบคู่นะครับแผนหางแบบคู่แล้วก็ไม่ใช่แผนหางแบบคู่ดิหางเสือคู่แล้วก็มีแผนหางขนาดใหญ่ด้านหลัง ปีกตรงนี้จะต่อมาเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็ใส่แผงระเบิดเข้าไปอีกแบบมหาศาลเลยทีเดียวไม่รู้เหมือนกันว่าจะช่วยให้บินขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเดี๋ยวลองทำปีกหนึ่งชั้นก่อนนะครับทำปีกหนึ่งชั้นก่อนแล้วค่อยกลบอีกชั้นหนึ่งทีหลังถ้าเกิดว่ามันสามารถบินได้เราค่อยว่ากันต่อนะมาต่อเลย โอ้ คุณผู้ชมครับ มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะเดี๋ยวเช็คปีกเช็คปีกตุ๊ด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  โอ้นี่ยังไม่เสร็จนะแป๊บนึงลองทดสอบบินกันเฉยๆครับตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างตรงกลางเป็นสัดส่วนใหญ่เลยทีเดียวเชียวนะด้วยการอัด ใบพัดเข้าไปกับ Ion Drive นะครับซ่อนไว้ข้างในนะ ลองบินดู โอ้ เฮ้ย สวยงาม อลังการสุดๆแต่ว่าบิดตัวเองยากมาก โอ้โห ไอติ่งตรงนี้มัน น่า <laughs> เกลียดจัง <laughs> ไอติ่งตรงนี้มันน่าเกลียดจังอ่ะอาจจะต้องไปเพิ่มขนาดมันสักนิดนึง เอ้ยงดงามคุณผู้ชมดูเซ่ งดงาม โอ้คือบินสามเหลี่ยมของแท้ สามเหลี่ยมเลยเหลี่ยมจัดเลยครับ มีการใส่อาวุธเพิ่มเลยนะนี่มิสไซล์ด้านหน้าครับ เออไม่ค่อยก้มแล้วด้วยนะเห็นไหมสังเกตไหมไม่ค่อยก้มแล้วยังมีกดอยู่บ้างนิดนึงเพราะว่าด้านหลังมันยังไม่มีอะไรไงยังไม่ได้เติม เดี๋ยวต้องรอเข้าไปเติมดูก่อน นะ โอ้โหงามหยดย้อยจริงๆว่ะ โอเคเดี๋ยว ลองในเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยครับ อาลงจอดแล้วก็เอาไอ้เจ้านั่นออกมาอยู่ไหนนะ ไอ้ตัวชาร์จแบตเตอรี่นี่ แบบง่ายๆครับตัวนี้ โอเค แล้วเราก็จะ ลองให้เขาชาร์จแบตดูว่าเราจะดูว่า มีอะไรบกพร่องบ้างนะครับเราจะใส่อันนี้เข้าไปด้วยนะตัวควบคุม บาเรียและก็อุปกรณ์ต่างๆปึ๊บเข้าไป เพิ่มแบตเตอรี่ ของฮอกอายเข้าไปด้วย นะครับตรงนี้ นะ โอ้ยมันหนาแน่นจริงๆข้างบนนี้ หนาแน่นจริงหนาแน่น โอเคใส่แบตเตอรี่เข้าไปครับ โอเคประมาณนี้ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยยังมีอีกเพียบเลยที่ต้องทำ โอเคดูเหมือนว่ายังชาร์จแบตได้ไม่ดีพอ เดี๋ยวไว้ใกล้ ใส่แบตเข้ามาจะดูว่ามีอะไรที่ต้องคลุมเพิ่มเข้าไปอีกแกนกลางนี่น่าจะโอเคแล้ว ไอ้ติ่งนั่นอะไรวะนะ ดุย ปีกรอบๆอ่ะเนาะที่ยังไม่คุมอ่ะ ตรงนี้ น่าจะต้องใส่ตรงนี้ครับ ใส่เข้าไปจึ๊บ จึ๊บ เป็นไง แล้วก็ตรงนี้นิดนึง ใส่เข้าไป โอเคแนวนี้ โอเคคุมไหม ก็ยังไม่คุมเว้ยมันใหญ่จัดเลยว่ะ ใหญ่มาก โอ้ อลังการสุดๆเราจำเป็นไหมที่เราจะต้องทำปีกขนาดนี้ผมว่าเรา รู้สึกปลายปีกที่มันแหลมๆออกไปไม่ค่อยจำเป็นเลยว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะไม่เป็นไรหรอก โอเคที่เหลือก็คงจะใส่อาวุธเพิ่มครับใส่ แน่นอนว่าหนึ่งก็คือ ระเบิดนั่นเองนะระเบิดจะใส่เพิ่มเข้าไป ตรงนี้เลยแล้วกัน นี่นะนี่ ใส่เพิ่มเข้าไปตรงนี้ แปลกๆไปปะวะ รู้สึกแปลกๆไป ตรงนี้แล้วกัน ย้ายที่นิดนึง ไว้ตรงนั้น ไว้ตรงปีกน่าจะดีกว่า โอเค ถ้าเป็นสีดำทั้งหมดนะคุณผู้ชมมองเห็นไหมเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวปิดนี้ก่อน ปิดไปก่อนครับปึ๊บโอเค เพื่อให้มองเห็นง่ายๆก็โครงสร้างด้านล่างเนี่ยคงจะต้องเติมในส่วนของ เอาอาวุธใส่เข้าไปก่อนดีกว่าให้มันเต็มพิกัดนะครับ ก็คือระเบิดเนี่ยใส่เข้าไปอีก ระเบิดจะอยู่ช่องหลังนะครับค่อนข้างที่เยอะ 1 2 3 4 6 1 2 3 4 5 6 6 ลูกครับ7ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ ด้านตรงนี้มันมีปัญหาอะไรบางอย่างไม่รู้ว่ามัน ไม่สามารถติดได้ว่ะ ตรงนี้อาจจะต้องใช้บล็อกมาช่วยนิดหนึ่ง อาจจะใช้บล็อกเอาของเวนเจอร์ดีกว่าของเวนเจอร์เบากว่า ติดบล็อกเวนเจอร์เข้าไป ประมาณนี้ครับข้างบนนี้ก็เดี๋ยวใส่ นี่ ปึ๊บของบล็อกไอ ของเวนเจอร์ ตรงไหนวะ <laughs> ตรงไหนวะตรงนี้ดิเอาแบตเตอรี่ออกนะ ของเวนเจอร์ครับ ลากมาเลย ถึงอันสุดท้ายใส่ของฮอกอายเข้าไปปุ๊บ เป็นแบบนี้เราถึงจะสามารถติดอาวุธเข้าไปเพิ่มได้ตรงนี้อาจจะต้องใส่ไอ้นี่เข้าไป คือระเบิดเนี้ยมันข้อเสียคือมันต้องติดด้านล่างอ่ะด้านล่างของปีกเว้ย มันไม่สามารถที่จะนี่ได้ หรือเราจะต้องติดปีกเข้าไป แบบนี้อ่ะ คงจะ 1 2 3แผงนี้ครับ1 2 3แผงนี้อีก1 2 3ไประเบิดเข้าไปอีก จะบินขึ้นไหมเนี่ย <laughs> 1 2 3 4 5 6โอ้ย 1 2 3 4 5โอ้เอา 6โอเคขนลุกอะบอกเลยมีขนลุกกันนะงานเนี้ย ทิ้งทีเดียวได้น่าจะไปโลกหน้าแบบไปอีกหลายโลกเลยอะไม่ได้ไปรอบเดียวด้วยไปอีกหลายๆรอบเลย ทำไมตรงนี้มันไม่พอดีวะ ผมชอบกดเลยในจุดที่ผมต้องการอะเนี่ยจุดนี้ที่ต้องการ แต่ชอบไปกดเลยตลอดนะ ถ้าประมาณนี้ยังบินขึ้นอยู่ไหมเนี่ย โอ้มันข้างหลังมันไอ้นี่แล้วอะข้างหลังมันลังอะเดี๋ยวหลบไปหน่อย อุ้ยยังบินขึ้นอยู่อะ ง่ายดายเลยด้วยง่ายดายเลย โอ้โห บุ้มโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอเคสวยแล้วเริ่มสวยชอบใจชอบใจ โอ้ยมันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่อย่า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  อย่าตกอย่าตกยังไม่ได้เซฟ โอเค โอเคดูเหมือนเราจะสามารถใส่บางอย่างเพิ่มได้อีกครับซึ่งก็คือตรงข้างหน้านี้นะแต่ระเบิดเพิ่มได้อีกนะเนี่ยเอาจริง ยังจะเอาอีกวะ เยอะเกินแล้วนะ เยอะเกินแล้วเกินเบอร์มากอ่ะ โอเคด้านล่างประมาณนี้ขอบปีกฝั่งนี้ยังจะล้นๆนิดนึงนะ ยังล้นๆนิดนึงงั้น ติดอันนี้เข้าไปก็แล้วกันผมว่าเราติด ในส่วนของไอพ่นเข้าไปเพิ่มดีกว่า ไอพ่นครับตรงนี้ เพื่อความสวยงามครับข้างละ2อันแล้วก็มันจะมี intake พอดี intake สลักให้เราติด Ion Drive เพิ่มเข้าไปอีกเพื่อเพิ่มความเร็วนะ เท่านี้มันก็จะไม่ดูโล่งเกินไปละ แล้วก็ มีในส่วนของไอ้นี่หน่อยก็ดีมั้งล้อเนาะล้อด้านข้างอะ ล้อด้านข้างที่เก็บได้อะพับเก็บได้อะไรเงี้ยไว้ด้านข้างก็หน่อย มันถึงหรือเปล่า โอ้มันแทบจะเลียดินไปแล้วอะ <laughs> เลียดินเลยนะเนี่ยอันเนี้ย โอเค เนี่ยมันติดพื้นเลยปะใช่มันติดพื้นเลยนี่หว่า ข้างหลังอาจจะต้องเพิ่มไอ้นี่หน่อย เพิ่มบล็อกเข้าไปอีกครับเพื่อความถูกต้องอ่ะ เอาตรงนี้แล้วกันแบบนี้ แบบนี้แล้วเราก็ใส่ล้อเข้าไปครับ เป็นล้อเก็บได้นะครับแบบนี้ มันก็จะยกสูงขึ้นมานิดนึงนะ โอเค โอเค งดงาม สุดยอดเลยนะโอ้บิน ความเร็วอยู่ที่100นิดๆนะครับไม่ช้าไม่เร็วนะความเสถียรในการเอียงโอเค ความสวยเต็ม10 <laughs> โอเค เยี่ยมไปเลยเอาระเบียงหมุนทางโน้น แหกกฎฟิสิกส์ในการบินสุดๆ โอเค นี่โอ้โหอาวุธบรัม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอตกแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อย โอ้ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมทุกท่านนะ เจ้านี่มีนามว่าอิกฟรีดแน่แชะ ตั้งชื่อมันว่าอิกฟรีดครับหรือคือเทพแห่งเพลิงนั่นเอง ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะที่เขียนเนี่ย <laughs> โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะสมบูรณ์แบบนะครับมีอาวุธติดตั้งอยู่บนนี้อยู่มากมายคราวนี้เนี่ย เราจะมาลองอานุภาพของมันกันตอนนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมเนี่ยยนโฉมมันไปพลางๆซะก่อน ไง ดูดีดูเท่เหลือเกินนะเนี่ยเจ้าตัวนี้ พอเสร็จสมบูรณ์แล้วก็รู้สึกว่าเยี่ยมไปเลย <laughs> แน่นอนครับคราวนี้นะครับคนที่จะมาเป็นหนูทดลองให้กับเรา <laughs> Destroyer จะโดนเราถล่มให้มันแหลกกระจุยกระจายกันไปเลย เอาแบบ เรียกได้ว่าไงเดี๋ยวไม่ต้องชาร์จแบตแล้วกันเพราะว่ามันก็ค่าเท่ากันต่อให้ชาร์จแบตก็ไม่น่าชนะอยู่แล้วนี่ บอกไว้อย่างนี้ก่อนเลย <laughs> โอเคก็ เดี๋ยวจะมาลองกันดูว่าอานุภาพการโจมตีของเจ้าอิคฟริสลำนี้เนี่ยจะขนาดไหนนะครับนะดูสภาพของมัน ดุดันสุดๆไปเลย โอเคบินกันดีกว่า นะครับตอนนี้ Destroyer ได้หายไปจากจอเรานะครับเพราะว่าอยู่ไกลเกินไปไกลเกินไปได้ยังไงนี่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเปลี่ยนให้เขาเป็นศัตรูของเราปึ๊บเรียบร้อยครับเป็นไงมีการเคลื่อนไหวหรือไม่มี Destroyer ทำการเคลื่อนไหวแต่ว่าเราจะบินย้อนกลับไปแล้วถล่มชุดแรกให้กับมัน บอกเลยว่าโอ้จะสตอ <laughs> พลังเครื่องไม่พอหนักเกิน ไป ว้าว โอ้เอาแบบดำดิ่งมาดำดิ่ง ดำดิ่งดำดิ่ง ดำดิ่งดำดิ่ง ไป หนึ่ง สอง โอ้ เฮ้ยเหมือนมันจะโจมตีเราโดนด้วยนะมีกระพริบแล้วอ่ะ อุ้ยผู้ชม เห็นปะ เปิดกระโหลก เรียกได้ว่าเปิดกระโหลกเลย โอเค3 2 1ไป โอ้ กระจายเป็นเศษซาก ส่วนตอนนี้สตอ โอเค ไม่ใช่สตรอเบอรี่นะแต่ว่าเป็นอาการของการที่เครื่องบินจะตกเลยแหละ โอเคบินผ่านไป ไปอีกหนึ่งชุดนี้ไม่โดน ยังถึกอยู่ยังถึกอยู่ มันข้อดีของเจ้านี่คือการที่เราไม่จำเป็นจะต้องโดนมันยิงเลยด้วยซ้ำมันไม่ใช่ความจำเป็น <laughs> ไม่โดนเลยเพราะเราบินสูงมาก โอเคไป ว้า <laughs> ปูพรมโอเคเดี๋ยวตั้งลำดีๆก่อนผมว่าเราต้องบินผ่านแบบสวยๆนะบินผ่านแบบสวยๆ โอเคเดี๋ยวมาแล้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 วไป อ้าว <laughs> ละเอียด แหลกละเอียดนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับไอ้เจ้าอีกฟริตนะครับนะสุดยอดไปเลยว่ะ ถล่มกระจายนะครับไม่ได้สนใจเลยว่านั่นคือ Destroyer นะ อีกทั้ง เหมือนว่าเรียกว่าเราต้องไปแก้ในเรื่องของพลังการขับเคลื่อนนะต้องใส่ให้มากกว่านี้ยังไม่เพียงพอนะที่จะบรรทุกอาวุธเยอะขนาดนี้โอเคเคลียร์ของซะหน่อย <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมงั้นก็ประมาณนี้สำหรับ part นี้นะครับเจ้าอีกฟริสนะครับคือบินทิ้งระเบิดของเรา สมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไม่ได้ชื่อ SOF อีกต่อไปนะนี่ก็คือพัฒนามาจาก SOF นั่นแหละนะนี่เลย <laughs> พัฒนามาจาก SOF อะแบบว่าจากกระจอกกระจอกงอกง่อย แบบนี้นะ แวบ โอ้ย โอ้ยน่ารัก <laughs> น่ารัก น่ารักสุดๆนะครับน่ารักสุดๆสักพักก็กลายร่างเป็น บุ้ม โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกัน part หน้านะขอบคุณที่เข้ามารับชมการก่อสร้างอีกฟริตนะครับ บ๊ายบาย